สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่แถววันลุงนะฮะ ที่ฮอดนะครับผม พอดีผมได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งนะ ว่าจะมาให้ช่างเช็ค ก่อนที่จะออกทริป ผมได้มอเตอร์ไซค์มาประมาณ ได้วันสองวันเองฮะ มอเตอร์ไซค์ตัวนี้ ลองดูฮะ <laughs> ทำไมให้ช่างเช็ค นะดูฮะ เป็นคันนี้นะฮะเนี่ย เป็น Dream นะ Honda Dream c หนึ่งศูนย์ เอ็น นะฮะ สภาพ สภาพโดยรวมก็ยังใช้ได้นะผมว่านะ แล้วผมก็มองว่ารุ่นนี้น่าจะมีอนาคตนะฮะ เป็นรุ่นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ Dream ก้นมนนะฮะไม่ใช่ตูดเป็ดนะ ถ้าตูดเป็ดมันจะเป็นรุ่นนี้ ไอ้ตูดเป็ดนะ แต่นี่เป็นก้นมน แล้วก็วันนี้ผมจะให้ช่างต้นนะฮะ ช่างต้นมาดูให้หน่อย service ให้หน่อยฮะก่อนที่จะวิ่งทริป ก็ช่างบอกว่าให้ทำอะไรผมก็จะทำนะฮะ อันดับแรกต้องเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะล้างคาบู เครื่องยังไม่เยิ้มนะเครื่องไม่มีเยิ้มนะ เครื่องไม่มีเยิ้มนะดูฮะ โซ่สเตอร์ดียาง ยางดีฮะ เดี๋ยวให้ช่างเช็คให้ดู ไม่เคย โหยสภาพรถ เดิม ไม่มีชน ไม่มีดำ นะ ก็ service โอเคนะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างต้นดูให้นะครับ
ตัวตัวแผ่นเกาะห้องมะกองนะครับ
อันนี้ อ๋อที่ผ่านมาคุณใช้ตัวนี้
ครับ
พี่น้องดูฮะดูอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้มัน ทีแบบใช่ไหม <laughs> โอเครถเก่านะพี่น้องนะรถธรรมดานะครับเนาะ มานี่ก็มา service ให้มันดูให้มัน ให้มันใช้งานได้วิ่งคล่องนะฮะ โอเคครับผม การออกทริปของผมของผม ไม่เน้นความเร็วนะฮะก็คือวิ่งนะ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยก็สุดๆแล้วฮะก็คงได้แค่นั้นแล้ว กินลมชมวิวนะ เน้นถ่ายรูปภาพ เน้นเก็บบรรยากาศนะ เก็บให้กับบางทีเราแก่เข้ามาเนาะ แก่มาแล้วก็เอากลับ มาดูเป็นรูปภาพหรือเป็นวิดีโอ สวัสดีครับผม พบกับลุงวินอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็ ว่าจะเดินทางไปเชียงใหม่สักหน่อยนะฮะพอดีเลน เลนกล้องฮะ ขึ้นลาออกจากขึ้นลานิดๆฮะ อยากจะไปซ่อมมันสักหน่อยนะก่อนที่มันจะบานปลายนะฮะ ฝนตกทุกวันนะฮะก็ฝากด้วยนะฮะฝากดูเลนด้วยนะ ผมไม่ได้แตะกล้องเลยฮะฝนฝนตกแบบเป็นเดือนอะ เป็นเดือนๆเนาะก็ไม่ได้ใช้กล้องไม่ได้ใช้อันนี้ก็เลยแบบ ก็มาดูวันสองวันที่แดดออกโธ่ ลาเต็ม นะ วันนี้เราจะ ไม่เอา จี ดี ไปนะเออไม่เอาจะไม่เอา ซี ที ไปนะครับ เราจะใช้ ตัวนี้นะฮะ ต้องไปต่อทะเบียนด้วยนะฮะ ก็ จะวิ่งได้สักกี่กิโลไม่รู้นะจะเชียงใหม่ก็ประมาณ ประมาณร้อยโลฮะจะวิ่งวันนี้นะ ไปกลับก็น่าจะเออแค่ไปฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับผม ผมกำลังเจอรถคันหนึ่งนะฮะ สุมาตครับผมขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
อ้าว
เนี่ยพี่น้องผมเห็นรถคันนี้แล้วผมโอ้โหแม่ง
เออ
โอ้ย
หนึ่งเดียวในโลกแล้วมั้ง เดียวแล้วครับ
โอ้โห เนี่ยทรงนี้คือแบบ
เออ
ดูฮะ เจ้าของก็เก๋าฮะเดี๋ยวฮะโอ้โหขอบคุณครับผม อันนี้รถตั้งใดครับเนี่ย
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ครับโอ้ยดูฮะ
ครับ
เนี่ยคนขับครับพี่น้อง โอ้ย จากเพชรบูรณ์นะครับผม
เออขึ้นนู่นน่ะอมก๋อย
รถรถรถโคตรฮะอมคอยแม่กันครับ
จะไปอมก๋อยเนี่ย
อ๋อดูรถดูรถพี่น้องดู ที่นั่งแบบไล่ประตูอ่ะแบบ โอ้ย โอ้ย
เอาประตูใส่
สุดยอดนะครับเนอะครับเนอะ
อ้าวตามสบาย
เฮ้ย โอ้โห ปกติสมัยนี้ก็เป็นจะหัวใหม่หมดเลยฮะแต่ว่าหัวนี่คือแบบโคตรหายากเลยฮะ อืม ดู ครับผม
เมื่อคืนกินข้าวอยู่ตรงนี้ก็เขาก็มาถ่ายอยู่
ครับผมโอ้มัน มันซ้อนยากครับเดี๋ยวนะเขาเนาะ
เออ
โอ้ย
เดิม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 
โอ้ เนี่ยผมชอบอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยโอ้ย โธ่
เขามาให้ล้านนึงแล้วไม่ขาย
นี่นะ โอ้เจ้าของบอกขอให้ร้านแล้วฮะไม่หาย
ให้ล้านนึงแล้ว
เก็บไว้ฮะ
เออเขาเขาจะ
ทำเครื่องดีช่วยล่างดีก็จบอ่ะ
เขาจะซื้อไปแบบว่าประดับ
เออเออโอ
คนคนมีตัง้ค์เนี่ย
ยเสียของ เอาไว้ใช้เนี่ยคลาสสิกจะตายครับ
เออหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้ว วิ่งสายเหนือนี่มีคันเดียวนี่แหละ
โอ้ย
เอาน้ำล้างเอาดิเออ ดึงมาดิ
โอ้ย โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ยเนี่ยรถสวยฮะพี่น้อง แวะปั๊มแวะเติมน้ำมันฮะ จอดถ่ายเลยฮะ โอเคครับเราเดินทางต่อนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเชียงใหม่นะครับผม เรามุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ต่อครับผม Let's go. ตอนนี้ถึงจอมทองแล้วนะครับผม ยังไม่เจอฝนนะฮะโอเคมากครับผม รถไม่เยอะด้วยนะ สวัสดีครับผม ตอนนี้มาถึงเชียงใหม่นะฮะ มาถึงอู่ของเพื่อนแล้วฮะเนี่ยฮะ พีทีกระลัดครับ คันแดงเนี่ยมัน โอ้โห วิ่งได้ร้อยนะฮะเนี่ย วิ่งไกลสุดๆฮะร้อยร้อยวิ่งสบายสบายนะร้อยหนึ่งนะ เมื่อเช้าเติมน้ำมันเต็มถังนะ ดูสิ เอ๊ะมันกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รถเก่าก็กินเยอะฮะ เป้าหมายผมคันนี้ฮะท่าน นี่ฮะ สวัสดีครับท่าน นี่ฮะ อันนี้คือเจ้าของอู่นะฮะ อู่โอ้โห มีรถทุกอย่างฮะ แต่ผมมาก็เพื่อคันนี้ฮะ นี่ โอ้สั้นสวยอ่ะ ดีมากครับ โอ้โห เด็กๆกำลังเก็บเก็บงานนะฮะ โอ้โห ท่านลองสตาร์ทหรือยังเนี่ย
ครึ่งเดียวครับครึ่งเดียว
ติดติดใช่ไหม
ไม่มีกระตุกกระติกครับผม
ผมจะลงไปฮอดถึงใช่ไหม
ไปกันได้ไปกันได้
ตอนนี้ยังต่อแล้วนะฮะ ตอนนี้คือต่อเสร็จแล้ว โอเป็นชื่อผมแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ครับ ยังไม่ยังไม่ได้ทะเบียนนะฮะ เพราะว่าทะเบียนอยู่ที่ขนส่งอยู่นะ เพราะว่าจดใหม่นะครับ แต่ยาง ยางนี่เจ็บใจมาก จะต้องซื้อยางใหม่แล้วครับ
เบิร์ด
นี่
เดี๋ยวลงที่มาช่วยรอบหนึ่ง มันจะได้ตาย ไปวนๆ
โอ้ย สวยมากสวยมาก ดีครับ ที่นี่ก็มีนะฮะเขาทำอุที่นี่ก็ตอนนี้จะมีเพื่อนมา มีรถอย่างนี้ด้วยนะครับ มาที่นี่ก็มีครบทุกวงจรนะครับผมนะผมจะพาไปดูรถนะ รถที่นี่ก็มีเยอะนะครับผม รถเพื่อนผมเองฮะ โอ้ของเพื่อนที่แบบสวัสดีครับผม นี่ฮะ รถที่ชนมานะมาเลย ชนสภาพไหนมาเลยฮะ ไม่ว่าจะชนสภาพไหนแบบ เละมาขนาดไหนมาเลยฮะมาอู่นี้เลยผมรับประกันนะ คือเขาทำแบบ เพราะผมเคยเห็นละผมเคยซื้อรถแบบซากรถมาแล้วอ่ะ คือแกทำแบบ อันนี้ก็เป็นสี่ขออีกคันหนึ่งนะฮะ ทำรถสี่ขอนะสี่ขอก็คือนับตัวนี้ฮะหนึ่งสองสามสี่นะฮะ นี่อีกคันหนึ่งนะฮะ อืม นี่ครับ รถตู้ รถ อันนี้ก็น่าจะเละมาทั้งคันมั้งกั้งเนี่ย นี่ฮะ บอกเลยว่าเละทั้งคันนะฮะ ทำหมดไม่ว่าชนมาสภาพไหนฮะร้านนี้เอ่ออู่นี้คือทำหมดนะ นี่ฮะ ไม่ว่าสภาพไหนมาฮะ รอได้ก็รอครับ โอ้ย กำลังเก็บงานนะฮะผมของผมนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วฮะ เนี่ยมาเลยฮะที่นี่ มันมีแบบ ที่สุดอะนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงนี่ฮะ ที่ผมขึ้นมาเนี่ยก็คือผมมา ขับมาประมาณร้อยกว่าโลนะเพราะว่าที่นี่อยู่เขตสันทรายนะร้อยร้อยกว่าโลกับมอเตอร์ไซค์ คันนี้นะฮะ บอกตรงๆฮะซื้อมาเจ็ดพัน มีทะเบียนมีเล่มครบ ในเว็บเขาขายกันหมื่นกว่านะ ถ้าไม่มีทะเบียนเนี่ยถ้าไม่มีมีแค่เล่มแต่ล้มอะไรประมาณเนี่ยถ้าโอนไม่ได้ประมาณนี้นะหกพันเจ็ดพันฮะ เราวิ่งมาเมื่อกี้ผมวิ่งร้อยสบายๆนะแซงสิบล้อสบายๆอยู่ครับผม แต่น้ำกินน้ำมันเยอะนิดหนึ่งนะ ผมเติมมาเต็มถังนะ เมื่อกี้ผมเติมร้อยนะที่ฮอดนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาถึงเชียงใหม่ก็ เกมใหม่ก็แดงเลยฮะ มาเพื่อคันนี้นะครับ สวยมาก โหนี่ฮะ คันนี้ก็ใครสนใจก็บอกนะฮะสี่ขอนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะฮะ ช่วงล้อนะของกระบะนะฮะมันจะมีแค่แบบสองคืบมันฮะเนี่ยสองคืบก็มีล้อเลย เขาก็ใส่ซื้อล้อมาตรงนี้มาเดี๋ยวผมก็น่าจะซื้อยางใหม่นะครับ
เบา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  ตรงๆเลยก่ะหรือว่าอะไร เอาเอาพัดเท้าลงเลยมึง
จะได้ไง
เอาตรงเลยก็ได้เหรอ
ตรงตรงไปได้ไหมตรงได้หรอ
หรือว่าเปลี่ยนไปได้พุทธเลยจะได้เอาล้อลงเลยเอาชิดชิดขวาเลย
นะ
พี่โยพี่โยชิดขวาเลย
ที่ขวาเลยเหรอ
เออชิดขวา
ตรงตรงไปได้กันนะ
ล้อรถตีแล้วนี่
ตรงตรงไปได้กัน
ถ้ามาเอาเดินจะเอาล้อลงที่นี่ไง เอาล้อ
เอาละครับผม
สามสอง อ่ะยกขึ้นนิดนึงยกขึ้น จบ เดินหน้าสู่เลยครับเดินหน้าสู่เลยดามไปดามไป
ไม่ท่านท่านท่านคือ
ดามไปถึงเลย
ไปอ่ะกลับไปกลับไปไปอ่ะ
ได้ไหม มันลงลง
ปิดได้ไหมครับโอ้ชิวๆ โอ้ย เนี่ย ผมต้องไปเปลี่ยนยางแน่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคท่านใหญ่เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
ครับผมครับ
ครับผมครับวันนี้ครับเพื่อนผมเองฮะช่างใหญ่มาทำรถที่นี่ได้นะครับเนี่ยฮะ
ครับเจอก่อนเดี๋ยวเราผมใหม่
เจ้าของอู่ใจดีนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม ครับผม ตอนนี้เราจะเดินทางแล้วนะ อาจจะได้แวะเปลี่ยนยางนิดหน่อยเนาะดู โอเคครับผม หมุนหมุนหมุนเข้าไปโอ้โห ไม่มีเบี้ยวนะครับ โอ้ไม่มีเข็มขัดโอ้โหต้องซื้อมาใส่แล้วฮะ แต่วันนี้ไม่ไม่ทันแล้วฮะผม โอเคเดินทาง